สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ มาพบกันในวันปิดลีก PVP นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำการจัดทีมแบบ combo ความสามารถ hyper นะครับเมื่อเราอยู่ในลีกที่สูงขึ้นนะครับเราก็จะเจอทีมที่โหดพอๆกันนะบางทีเล่นทาง skill อย่างเดียวเนี่ยฆ่ากันไม่ตายนะครับจำเป็นจะต้องใช้ความสามารถ hyper นะครับเข้ามาช่วยปั่นป่วนขัดขวางศัตรูนะครับให้เขาเนี่ยปล่อยตัวได้ลดน้อยลงนั่นเองนะซึ่งก่อนหน้านี้นะครับผมจัดทีม collabo Ranger ทั้งทีมเลยนะครับซึ่งมันไม่สามารถ combo ความสามารถ hyper แบบนี้ได้นะเต็มที่นะครับก็จะเป็นความสามารถ buff กลุ่มนะซึ่งก็ต้องมาจาก collabo เดียวกันนะครับซึ่งมันก็มีแค่ buff เพิ่มพลังชีวิตนะครับหรือ buff เพิ่มพลังโจมตีซึ่งว่ากันตรงๆนะประโยชน์ก็ไม่ได้เยอะอะไรมากมายนะครับมันก็มีผลแค่นิดๆหน่อยๆนะครับไม่เหมือนกับ combo ความสามารถ hyper ที่จะมาแนะนำในวันนี้นะครับเป็นความสามารถที่ Ranger นะครับยังเปิดหาได้อยู่หลายตัวนะครับแล้วก็ใช้งานได้ดีตามปกตินะครับวันนี้นะครับผมจัด Ranger นะครับ combo ความสามารถขัดขวางผลิตแร่ธาตุนะครับก็คือแร่หนืดนั่นเองนะผมจัดถึง7ตัวเลยทีเดียวนะครับมาดูกันว่าผมใช้ Ranger ตัวไหนบ้างนะครับ ตัวแรกครับเป็นเจมม่วงนะครับตัวนี้เป็นตัวทางป่วนนะก็เปลี่ยนร่างค่อนข้างจะป่วนนะครับอริสติกินะครับตัวนี้จะเป็นตัว reset skill นะครับมูนหมอดูนะครับตัวนี้เป็นตัว buff ทาง cri นะครับแต่ว่าจริงๆเนี่ย ทาง cri นะครับปัจจุบันก็ไม่ได้ใช้งานเป็นหลักแล้วนะก็อาจจะใช้เป็นในเรื่องของดึงนะครับลดระยะโจมตีของศัตรูนะครับเขาจะดึงศัตรูเนี่ยมากองกันอยู่ข้างหน้านะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็มีการ buff ต่อต้านทักษะอัญเชิญจากศัตรูนะครับการก๊อปปี้เรียกง่ายๆนะการก๊อปปี้จากดาวินชีนะครับจากโคนี่เศรษฐีนะครับก็พอได้อยู่นะ ตัวบราวโยมินะครับตัวนี้เป็นตัวที่ครบเครื่องโอ้โหมีทุกครบทุกอย่างเลยนะครับเพียงแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยถ้าเราใช้เวล140นะครับมันก็ค่อนข้างจะตายง่ายนะจริงๆใช้ max เนี่ยถ้าเกียร์ไม่ถึงก็ตายง่ายอยู่เหมือนกันนะแต่ว่าภาพรวมก็ยังดีนะครับตายปุ๊บก็ได้ last attack นะครับ skill เขาครบเครื่องมากนะครับ มูนดุยางครับตัวนี้ก็ยังมีคนทักเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะครับว่าพี่มูนดุริยางนะครับมันไม่ buff หน้าป้อมแล้วนะครับเดินผ่านหน้าป้อมไปไกลนะครับค่อย buff นะครับอันนี้นะครับเป็นปีแล้วนะครับถือว่าปกตินะ แต่ตัว Ranger นะครับมันยังใช้งานได้ดีอยู่นะคือ Ranger นะครับถ้าไม่ได้เจอธาตุไฟโหดๆเนี่ยมันก็ยังถึกนะครับ buff อมตะฮิวเลือดนะครับแล้วก็ combo ความสามารถก็ยังถือว่าใช้งานได้อยู่นะเพียงแต่ว่าถ้าจะปั้น max ตัวนี้เนี่ยไม่ใช่ตัวแรกๆนะครับให้เป็นตัวแบบระดับ4 5 6อะไรประมาณนี้นะ ตัวต่อมาครับบราวอัลตร้าแบ็กนะครับเจ้าบราวไฟนั่นเองนะเพิ่งนำกลับมารีวิวไม่กี่วันนะใครอยากรู้ว่ามันเก่งใช้งานได้ดีแค่ไหนก็ไปดูคลิปกันได้นะครับ ตัวสุดท้ายครับบอสจระเข้ตัวนี้ถือว่าเป็นตัวยอดนิยมนะของธาตุน้ำครับคือมีความถึกนะครับ damage ทะลุอมตะบวกกระเด็นนะครับค่อนข้างจะแม่นนะ ตัวธาตุน้ำเนี่ยก็ยังใช้งานได้อยู่นะครับอย่างที่บอกว่า Ranger เนี่ยถ้าไม่คำนึงถึงธาตุเนี่ยตัวบอสจระเข้นะครับก็ยังใช้งานได้ดีอยู่งานนะแล้วก็ combo ความสามารถ hyper ได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันสักนิดนึงนะครับว่าทำไมผมถึงแนะนำ combo นี้นะครับ7ตัวที่เห็นเนี่ยก็ถือว่าเปิดหาได้หลายตัวแล้วนะครับในกาชานะอันที่เหลือก็จะเป็นแสงมืดนะครับนี่ครับขัดขวางการผลิตแร่ธาตุนะครับมีทั้งหมดในเกม9ตัวนะครับ9ตัวนี้เนี่ยใช้งานได้ดีนะครับหลายตัวเลยทีเดียวนะตัวที่ต้องรอนะครับให้กาชานำกลับมาขายก็จะเป็นแสงมืดนะครับแสงมืดก็จะมีเต็มม่วงนะครับอาริสติกินะครับมูลหมอดูนะครับแล้วก็โยมินอกนั้นที่เหลือเนี่ยเปิดหาได้อยู่ทั้งหมดเลยนะครับเพียงแต่ว่าความสามารถเนี่ยเอาจริงเนี่ยเรา combo กันแค่ประมาณเอาสูงๆเลยนะประมาณสัก 6-7 ตัวเนี่ยพอแล้วนะครับเพราะว่าที่เหลือเนี่ยอาจจะต้องแบ่งนะครับไปให้ตัวชนบ้างตัวทำ damage หรือตัวป่วนทางอื่นๆบ้างนะเราจะไม่จัดกันเต็มทั้งทีมครับอนาคตต่อให้มันมี10ตัวเนี่ยคือบางที skill อาจจะยังไม่ครบทางนะธาตุอาจจะยังไม่ครบทางครับอีก2ตัวนะครับที่ผมไม่ได้นำมาติดทีมนะเป็นตัวซารี่ดารุมะนะครับถามว่ามันยังใช้ดีอยู่หรือเปล่านะผมให้เกรดมันเนี่ยประมาณสักพอใช้ได้บวกเมื่อก่อนเนี่ยถือว่ามันเป็นตัวที่เก่งนะเก่งบวกเลยด้วยซ้ำนะครับ skill เนี่ยไม่ทะลุอมตะแล้วก็โยนในกลุ่มหลังซึ่งหลังๆเนี่ยมันก็โยนบ้างมาโยนบ้างนะแล้วก็ skill ไม่ได้ทะลุอมตะนะครับ cooldown skill ก็เยอะตามปกตินะครับฉะนั้นการใช้งานเนี่ยก็เป็นพอใช้ได้บวกได้อยู่นะถ้าขาด damage ธาตุไฟนะครับแต่เอาจริงๆเนี่ยถ้าจะปั้น max นะครับไปรอโคลาโบเรนเจอร์ดีกว่านะอีกตัวนึงครับราวเทพซุดนะครับตัวนี้เนี่ยตอนออกมาใหม่ๆโอ้โหผมให้มันเป็นระดับเทพเลยนะคือวิ่งไวนะครับค่อนข้างจะป่วนครับแล้วก็ buff สะท้อน damage สมัยยุคนั้นเนี่ยมันเกรียนมากครับ Ranger เนี่ยตีมันปุ๊บนะครับตายกันหมดเลยนะแต่ปัจจุบันครับเหลือแค่พอใช้ได้ครับไม่มีบวกด้วยนะ แต่ก็หลักๆเอามาใช้ combo ความสามารถ hyper นั่นเองนะคือบางคนที่เขาใช้เป็นร่าง max อยู่แล้วเนี่ยเขาอาจจะปั้นมาตั้งนานแล้วนะครับมาดูอีกความสามารถหนึ่งนะครับที่เมื่อเทียบกันแล้วเนี่ย Ranger นะครับถือว่าโอ้โหการใช้งานเนี่ยมันเทียบกันไม่ได้นะแต่ถ้าเกิดเรามีตัวโหดๆนะครับมาร่วมอยู่ด้วยแล้วก็เกียร์ถึงอันนี้จะโหดกว่าอีกนะเดี๋ยวไว้มีโอกาสจะทำให้ดูแล้วกันนะครับก็คือความสามารถ hyper นะครับขัดขวางการสร้างกองทัพศัตรูก็คือปล่อยตัวหนืดนั่นเองนะ ในเกมนะครับปัจจุบันมีทั้งหมดกี่ตัวเนี่ย13โอ้โหเยอะมากจัดแบบเป็นทีมได้เลยนะแต่เราสังเกตได้เลยนะครับว่า ตัวอย่างเจสสิก้าเทน่านะครับเปราะบางนะไดโนเสาร์ก็เปราะบางนะครับตัวนี้ก็เปราะบางนะโอ้โหตัวนี้ไม่ต้องพูดถึงนะครับเปิดกาชาติใดเนี่ยมาทุกคลิปเลยนะครับ ตัวเห็ดพิษจริงๆก็เปราะบางนะครับ ตัวไหนอีกตัวนี้ก็เปราะเนี่ยครับลิงคลัสครับตัวนี้เนี่ยถ้ายิงถึงก็เปราะโอ้เปราะทั้งนั้นเลยนะครับโอ้โหยิ่งตัวนี้เนี่ยไปอยู่ในพวกแบบกล่องนะครับ กล่องพวกแพ็กเกจอ่ะคือผมก็งงอยู่เหมือนกันนะมันเข้าไปอยู่ได้ยังไงก็ไม่รู้นะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเปราะนะครับตัวที่แบบว่าระดับแข็งแกร่งใช้งานแบบโหดมากๆจะเป็นเจสสิก้า เจสสิก้านะครับมูนนะครับมูนเบสบอลอันนี้ก็ได้อยู่นะ ตัวของอาม่าอันนี้ไปดูคลิปกันได้เลยนะครับคือมันมี3ตัวนี้ที่แบบว่าถึกเป็นแกนกลางนะครับและเขาก็อาจจะนำตัวเสริมนะครับมาใช้อาจจะเป็นตัวซาริหิมะนะครับตัวนี้เป็นตัวกันบินนะครับเฮดพิท ก็ stun ได้ด้วยนะครับ buff ให้ตัวบินก็ได้นะคือเขาก็มี buff แม่นยำนะครับ ใช่ไหม buff แม่นยำนะครับแล้วก็เพิ่มพลังโจมตีก็ buff ให้ตัวกันบินได้นะครับเจสสิก้าเทน่านะครับตัวนี้เนี่ย damage เขาเนี่ยมีการข้ามไปยังกลุ่มหลังนะครับ800 จุดเลยนะข้ามไปแบบสุดจอนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกถ้าจะใช้ส่วนใหญ่เนี่ยต้อง max นะครับแล้วก็เกียร์ถึงแล้วก็ต้อง combo กันหลายๆตัวสักนิดนึงนะถ้าเป็นบน top ตำนานเนี่ย combo กันประมาณสัก6ตัวนะครับที่เห็นนะก็จะมีตัวนี้1นะครับตัวนี้2ตัวนี้3นะครับ ตัวนี้4นะครับตัวนี้5นะครับแล้วก็ตัวนี้6คือเขาก็คัดเป็นเรื่องธาตุเรื่อง skill นะครับก็แล้วแต่ความชอบคือ combo ปล่อยตัวหนืดเนี่ยมันโหดมากครับแต่ถ้าเกิดเราฆ่ามันได้ก็จบนะเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับ PVP นะครับอัดไว้เมื่อคืนนะครับก็อยู่ที่ Master 3นะครับก็เล่นไปประมาณหนึ่งนะครับโอเคทีมนี้ไม่มีตัวบินชอบเลยครับเพราะว่าผมก็จะได้เล่นเต็มทีมเลยนะครับ7ตัวนะสำหรับตัว combo แร่หนืดนะครับเอามาเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะ คือเมื่อเราอยู่ในลีกที่สูงขึ้นนะครับบางทีเนี่ยเราเจอบอทที่ค่อนข้างจะโหดนะครับหรือว่าเจอศัตรูที่แบบตัวพอๆกันแล้วอะไม่ห่างกันมากนะคือถ้าชนะทางแพ้ทางเนี่ยมีตัวพอๆกันเลยนะครับบางทีเนี่ยเราต้องพึ่งนะครับความสามารถ hyper นะครับ เล่นให้ยื้อไปนานๆนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูอัตราการปล่อยตัวนะครับแรกๆเขาก็ยังปล่อยตัวได้ตามสบายนะแต่เดี๋ยวพอไปเรื่อยๆนะครับ ทำไมมันยังต้องพึ่งนะครับ Ranger ทางอื่นนะครับเพราะว่า ตัวชนอย่างนี้นะเอาบางทีเนี่ยตัว combo ความสามารถก็ยังมีตัวไม่ครบนะครับตัว damage นะครับ damage จำเป็นนะ เพราะว่าถ้าเกิดเราฆ่าศัตรูไม่ได้เนี่ยเราปล่อยให้เขาฆ่าเราอย่างเดียวนะเขาก็มีตัวปล่อยออกมาได้เรื่อยๆนะครับเหมือนกันครับ combo ปล่อยตัวหนืดก็เหมือนกันนะคือถ้าเกิด combo แบบต่อให้แบบ 7-8 ตัวอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดปล่อยมาแล้วตายปล่อยแล้วตายนะครับไม่มีประโยชน์นะไม่มีประโยชน์เลยนะครับเท่ากับความสามารถเนี่ยแทบจะไม่ได้ติดอะไรมากมายเลยนะครับน้องๆชอบบอกว่าพี่ลองใส่เกียร์1วิดูสิมันจะได้โหดนะครับไม่โหดนะครับ ตายปุ๊บนะครับปลดล็อกความสามารถทันทีนะความสามารถก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะครับ ฉะนั้นเนี่ยต้องให้ Ranger ยืนได้นานนิดนึง มันถึงจะใช้งานได้ดีครับเนี่ยเห็นไหม ศัตรูเขาก็จะปล่อยตัวได้ลดน้อยลงนะครับยิ่งปล่อยได้น้อยลงเนี่ยจะเอาอะไรมาสู้เราล่ะ มันไม่มี Ranger แบบว่าโอ้โหโหดขนาดแบบเป็นซุปเปอร์ไซย่าครับมาตัวเดียวสู้กันได้ทั้งโลกอะไรประมาณนี้ไม่ได้นะไม่มีนะ ดังนั้นเนี่ยการทำให้ศัตรูนะครับปล่อยตัวได้ลดน้อยลงนะครับเป็นอีกหนึ่งแท็กติกที่แนะนำอ่ะตัวบิน โอเคตัวบินผมขออนุญาตลดตัวหนึ่งนะเป็นเหลือ6ตัวนะครับผมขอเอาเจ้าบราวไฟออกแล้วกันนะ โอเค แบบนี้ตัวกันบินผมก็ยังได้อยู่นะครับเนื่องจากว่าตัวมูลหมอดูนะครับก็เพิ่งจะรีวิว3ใบนะครับไม่กี่วันไปดูกันได้นะครับคือหลักๆเนี่ยก็เอามา buff นะครับให้กับตัวกันบินนะตัวกันบินก็จะ ยิงนะครับคริแรงขึ้น โอเคมาดูกันครับ คือถ้าเกิด เราปล่อยให้ Ranger ตายเยอะไปเนี่ยเขาก็จะยังมี Ranger นะครับเอาแร่เนี่ยไปปล่อยตัวได้แต่เมื่อเขาฆ่าเราไม่ได้นะครับนี่ Ranger นะครับตายหมดเลยเห็นไหมอัตราการปล่อยตัวของเขาเนี่ยจะลดลงแบบชัดเจนเลยนะครับ เนี่ยแหละคือเป้าหมายหลักนะครับ อ่ะป้อมเราจะเป็นไงบ้างอ่ะป้อมเราไม่มีอะไรเพราะว่าตัวกันบินนะครับเรายิงเขาร่วงหมดเลยนะครับนี่เห็นไหมเฮ้ยนี่มีคนเคยบอกอยู่เหมือนกันนะเมื่อกี้เห็นไหม มูลผีจีนออกมา2ตัวติดนะครับมีคนถามยังมีคนถามผมอยู่นะว่าทำไมบางทีเนี่ยบอทเนี่ยมันปล่อย Ranger นะครับออกมาแบบซ้ำ2ตัวนะครับคือเป็นเรื่องปกติของบอทนะไม่ได้มีปัญหาแต่อย่างใดนะครับ คือบางทีเนี่ยสมมตินะสมมติผมจัดทีม A นะครับเป็นเมลิโอดัสใช่ไหมทีม B เป็นไทกะนะครับมันสามารถปล่อยออกมาพร้อมกันได้ทันทีนะซึ่งความเป็นจริงมันทำไม่ได้ใช่ไหมมันต้องสลับทีมก่อนนะครับบอทเป็นแบบนี้นะ ฉะนั้นเนี่ยเราถึงบอกเสมอนะครับว่ามันมีเรื่องของบอทเก่งบอทกากนะครับ อันนี้คนไทยนะครับคนไทยเนี่ยถ้าตีจริงๆจังๆนะครับผมก็ ไม่ตีคนไทยนะครับอันนี้แล้วแต่นะไม่ได้เป็นกฎกติกานะครับที่ห้ามไว้ว่าจะตีหรือไม่ตีนะครับอันนี้แล้วแต่นะครับ คนที่แบบเพื่อนฝูงเยอะๆนะครับมีสังคมใหญ่ๆเนี่ยก็เลือกที่จะไม่ตี แจกแต้มกันนะครับเป็นมารยาทเราสู้กับต่างชาติแต่ดีที่สุดนะครับแต่คราวนี้เนี่ยคือบางที เราเนี่ยสู้นะครับทีมต่างชาติไม่ได้เนี่ยบางทีก็ต้องตีทีมคนไทยบ้างอย่างไอดีรองผมเนี่ยเอาจริงก็ต้องตีแหละคือมันก็ไม่ได้มีกฎกติกานะเพราะว่าสมมุติว่าเราบอกว่าเฮ้ยเราไม่ตีคนไทยไว้แต่คนอื่นก็มาตีเรานะเขาก็มาตีนะอย่างไอดีหลักเนี่ยโดนคนไทยตีทุกวันครับ ผมก็ไม่ได้ซีเรียสนะคือเราอย่าไปหัวร้อนอะไรมากมายกับเกมนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่นะผมก็ไม่ค่อยได้ซีเรียสอะไรมากมายนะครับแต่ถ้าไม่ตีจะดีกว่า แต่มาตีแล้วก็ไม่ว่ากันนะ เพราะว่าไอดีรองผมก็ตีนะครับ คือไม่รู้จะคัดใครตีอ่ะส่วนใหญ่คนไทยจะแบบว่าเล่นเก่งเกินตัว <laughs> ประมาณนี้คือประมาณว่าตัว Ranger นะครับอาจจะยังไม่ได้โหดมากแต่ว่าโอ้โหขึ้นมาอยู่ลีกสูงได้นะครับอันนี้คือไม่ได้โกงนะไม่ได้หมายความว่าเขาโกงนะครับคือโกงก็อีกเรื่องนึงนะครับเก่งก็เยอะไงคืออย่างที่บอกเขาแบบค่อนข้างจะไปอยู่ลีกสูงนะครับทำให้ เกมตั้งรับเนี่ยบอทก็ไม่ได้โหดตามไปด้วย เพราะว่าเกมนั่นเองเกมตั้งรับไม่เหมือนกันนะเกมตั้งรับต้องปั้น Ranger ที่มันแข็งแกร่งสักนิดนึงนะครับนี่เห็นไหม ศัตรูนะครับจะปล่อยตัวออกมาได้แบบทีละนิดทีละนิดทีละนิดนะครับแล้วเขาจะทำอะไรได้ ปล่อยออกมานี่เหมือนกับ วิ่งชนกำแพงเลยนะครับ นี่เจมม่วงครับ ตีบวกศักยภาพแม่นยำ skill ครับ ในส่วนของค่าเกียร์เนี่ย จะเลือกก็ได้นะครับแม่นยำ skill แต่ผมแนะนำว่าไปเลือกอย่างอื่นดีกว่า มันยังมีอย่างอื่นให้แบบเลือกได้อีกเยอะนะครับ หลักๆก็พลังชีวิตนะครับลดแร่นะครับเพื่อที่จะทำให้ Ranger ถึกขึ้นนะครับหรือว่า ให้การปล่อยตัวเนี่ยของทีมดีขึ้นนะครับ นี่อย่างผมเนี่ยแร่ก็แต่ละตัวก็ใช้ไม่เยอะนะ นี่เลยครับเดี๋ยวดูกันนะครับว่าเขาจะมีแร่มาปล่อยตัว แค่ไหนเนี่ยมันจะแบบเงียบเลยนะครับ เงียบกริบเลยนะโอ้โห กักตัวช่วยชาติหรือเปล่าเนี่ยนี่ครับกักตัวอยู่ในป้อมอย่างเดียวเลย นี่เป็นไงล่ะเมื่อเราอยู่ในลีกที่สูงขึ้นนะครับเริ่มจะมีความจำเป็นนะซึ่งอนาคตเดี๋ยวมันก็จะต้องมี Ranger นะครับตัวที่ ต้องมาลุ้นกันนะว่ามันจะแบบว่า skill จะดีไหมนะ แล้วก็ความสามารถ hyper นะครับคือจุดนี้เป็นจุดที่ผมก็สงสัยนะครับว่าทำไมถึงไม่ให้โคโรโบ Ranger เนี่ยมีความสามารถนี้คือเขาอาจจะกลัวมันโหดมากไปหรือเปล่านะเพราะว่าโคโรโบ Ranger เนี่ยเขาก็เหมือนแบบตรงใจอ่ะทำให้มันแบบมีความโหดสักนิดหนึ่งนะครับ อันนี้ไม่ทราบเหตุผลนะแต่บางอย่างเนี่ยเรารู้เหตุผลนะครับเช่น โคโรโบ Ranger ทำไมถึงไม่ทำเป็นแสงมืดเพราะว่าแสงมืดเนี่ยเป็นรายได้ของตัวเกมแล้วก็แสงมืดนะครับอนาคตเนี่ยมันสามารถที่จะนำเอากลับมาขายได้อีกประมาณนี้นะครับ โอ้ทีมนี้จะไหวไหมเนี่ย ไฟ อ่ะมาลองดูแล้วกันนะ เขาก็เลยไม่ทำนะครับโคโรโบ Ranger เป็นแสงมืด เพราะว่ามันจะเอากลับมาขายอีกไม่ได้คือไม่งั้นเนี่ยมันจะเป็นแบบโอ้โหสุดจะ limited เลยนะครับที่ไม่สามารถที่จะ หาได้อีกนะครับ แต่ส่วนตัว โคโรโบ Ranger นะครับจะเป็นตัวบินและกันบินได้ไหมอันนี้ก็ไม่แน่แต่ก็อย่างที่บอกว่าถ้าสมมุติว่ามัน ออกมาจริงๆเนี่ยมันก็จะเป็นตัวแบบ limited ที่แบบหาไม่ได้อีกแล้วนะเพราะว่ามันมาเพียงแค่เดือนเดียวเท่านั้นนะ ฉะนั้นเนี่ยก็ ต้องรอดูแล้วกันนะคือบางอย่างมันพอจะเดาได้นะครับคือคนที่แบบได้ติดตามผม ดูคลิปเยอะๆนะครับเลยรู้ว่าไปออกรายการกับ GM เนี่ยผมก็เอาเบื้องหลังมาพูดคุยกันนะครับว่า คือบางอย่างมันไม่ได้จริงๆนะคำว่า Collabo Ranger เนี่ยเราพูดได้แค่ Collabo Ranger เราพูดชื่อเขาไม่ได้เลยครับนิดเดียวก็ไม่ได้นะอย่างพูดชื่อดัตไม่ได้ครับออกรายการไม่ได้นะโอ้โหผู้พัฒนานี่ตีตายเลยนะครับไม่ได้นะเป็นเรื่องค่อนข้างจะใหญ่นะครับ แต่ว่าอันนี้ผมมาทำคลิปส่วนตัวก็ ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับพูดได้นะครับรีวิวได้แนะนำได้นะ นี่ชนะได้โอ้โห no item ซะเลยนะครับ มาอีก2รอบสุดท้ายครับมาดูกันว่า จะผ่านหมดหรือเปล่านะครับนี่อย่างนี้นี่ combo เนี่ยครับหนืดปล่อยตัวหนืดนะ2 3 4 5โอ้โห ตายแล้ว มาสู้กันหน่อยดีกว่า อย่างที่บอกนะครับว่ามันจะมีตัวเปราะบางเยอะนะครับเราจะใช้จังหวะนี้นะครับต้องรีบฆ่านะต้องรีบฆ่านะครับเพราะว่าช่วงแรกๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่ามันจะเริ่มหนืดตั้งแต่แรกเลยนะครับเพราะว่าเริ่มเกมเนี่ยเขาจะปล่อยตัวออกมาได้แบบพรึบเลยนะครับและเราจะโดนหนืดตั้งแต่แรกเริ่มทันทีนะครับ จังหวะนี้เป็นจังหวะที่ทำไมนะครับเราถึงไม่ combo กันแบบครบ10ตัวเดี๋ยวมันอาจจะมีตัว damage ไม่ครบทางนะครับเราจำเป็นต้องมีตัว damage เนี่ยไปฆ่าเขา นี่เห็นป่ะนี่ฝั่งนี้เริ่มหนืดแล้วนะ ตัวที่โดนเปลี่ยนร่างเนี่ยจะติดความสามารถอยู่นะครับต้องตายนะครับความสามารถถึงจะปลดล็อกนะครับเนี่ยโดน stun โดนเปลี่ยนร่างนะครับ ส่วนการก๊อปปี้อันนี้มีคนถามเยอะมากยังมีคนถามอยู่เรื่อยๆนะว่าก๊อปปี้เข้ามาจะติดความสามารถ hyper ได้ไหม ผมใช้คำว่าติดน้อยมากมากมากเลยแทบจะไม่เห็นผลเลยนะ มันไม่เหมือนกับก๊อปปี้ตัวที่แบบความสามารถทั่วไปนะครับเช่นอะไรอะต่อต้าน item อะไรประมาณนี้อันนี้ติดนะครับแต่ว่าความสามารถ hyper เนี่ยผมไม่แน่ใจเขามีการจำกัดหรือเปล่าก็ไม่รู้นะทดสอบแล้วทดสอบอีกเนี่ยก็ ไม่ได้มีผลนะครับทำให้ ติดแร่หนืดนะครับหรือว่าปล่อยตัวหนืดเลยนะครับน้อยมากๆแบบแทบจะไม่เห็นผลนะสำหรับตัวที่แบบก๊อปปี้มานะครับ คุณนุกระวีครับสวัสดีนะครับก็เห็นติดตามกันอยู่ตลอดนะครับคนไทยเยอะนะครับแถวๆนี้ โอ้ทีมเมื่อกี้ผ่านได้โอ้แต่ทีมนี้ไม่น่าจะผ่านนะ ทีมนี้จะผ่านไหมเนี่ย เจสสิก้าไม่เอานะเจสสิก้าโหดมากจริงๆนะครับมันเป็นแสงใช่ไหมแล้วทีมผมเนี่ยโอ้โหมืดเลยนะครับมืดเพียบเลยนะครับ ไม่ไหวเลยนะโดนยิงเนี่ยเกลี้ยงเลยนะครับ ทีมนี้ นี่เห็นว่าเขาเล่น combo 1 3 ตัวทีมนี้เดี๋ยวดูจะง่ายไป ไม่เอาเราขอเล่นแบบทั้งทีมดีกว่านะ อ่ะมาทีมนี้น่าจะได้อยู่ นะครับ เราก็สังเกตดูเบื้องต้นนะครับว่าเขา combo กี่ตัวนะครับ Ranger เป็น max กี่ตัวนะครับตัวไหนที่มันแบบดูเก่งพิเศษจะมาจัดการตัวฝั่งเราเนี่ยไม่เล่นเลยครับอย่างเมื่อกี้เนี่ยเจอเจสสิก้า max ครับโอ้โหไม่น่าจะเหลือนะ เพราะว่าอย่างที่บอกครับจุดสำคัญคือ นะครับความสามารถ hyper ต้องให้ Ranger เนี่ย ไม่ตายนะครับยิ่งยืนได้นานเท่าไหร่นะครับมันก็จะยิ่งติดความสามารถ hyper ซ้ำๆนะครับซ้ำๆซ้ำๆนะมันไม่ใช่แค่ตัวใหม่ที่ปล่อยมานะครับตัวที่อยู่เดิมด้วยนะครับยิ่งอยู่นานครับก็มีโอกาสที่จะติดความสามารถ hyper ซ้ำนะครับ นี่ครับมันก็จะยิ่งหนืดไปเรื่อยๆนะครับ นี่เห็นป่ะเขาก็เริ่มปล่อยกันได้ทีละตัวดูครับผมปล่อยได้เนี่ย2ครับเขาปล่อย1อะไรประมาณนี้นะครับ นี่เลยครับ วันนี้ประมาณนี้ครับ ก็ อย่างที่บอกเบื้องต้นนะครับว่า เราอาจจะมีแค่มูลตุยางครับมีแค่ตัวบราวไฟนะครับมีแค่ตัวบอสตระเข้นะครับและอาจจะมีตัวซันนี่หน้าไม้อันนั้นอาจจะเป็นเพิ่มแร่ธาตุศัตรู300หน่วยนะครับซึ่งก็มีผลนะเพราะว่าบางทีมันเด้งเด้งเด้งนะครับโอ้โหเด้งแล้วเด้งอีกนะครับไปเจอกับแร่หนืดอีกโอ้โหบอกเลยนะครับว่า สั่นสะเทือนแผ่นดินเลยครับโอ้โห สะเทือนทั้งปัตตภีเลยครับ ที่เหลือก็ไปหาตัวเสริมอื่นๆเข้ามาใช้งานนะครับ เนี่ยมาตัวปล่อยนิดเดียวนะครับ อันนี้ถือว่ายังปล่อยได้เยอะอยู่นะแสดงว่าเมื่อกี้นะครับตอนที่เขาแช่เนี่ย Ranger เราตาย แรกเขาก็เลยเด้งไปพึบเลยนะครับ แต่นี้วันนี้นะครับผม ออกแนวห้าวนะ เมื่อกี้ก็จะเห็นนะครับว่ามีจังหวะหนืดๆอยู่เหมือนกันแหละปล่อยตัวของทีมผมแต่เมื่อฆ่าศัตรูได้แล้วก็ ปลดล็อกนะครับ โอเควันนี้ประมาณนี้ โคโรโบ Ranger เนี่ยมันมาเป็นตัวหลักของทีมครับก็ลุ้นกันเอานะครับว่าจะเป็นตัวชนตัว damage ตัว buff ตัวป่วนครับแต่ว่ามัน combo ความสามารถ hyper ไม่ได้แบบนี้แน่ๆนะซึ่ง Ranger เนี่ยที่แนะนำนะครับก็ตามที่เห็นเลยนะ ก็อนาคตครับค่อยๆปั้นทีมกันนะครับคือทางปล่อยตัวหนืดโหดกว่าเดี๋ยวไว้ผมทำคลิปให้ดูแล้วกันนะโหดกว่าครับโหดกว่ามากนะครับเพียงแต่ว่า Ranger เกียร์จะต้องถึงนิดนึงนะครับแล้วก็ควรจะต้องเป็นตัว max นะครับเพราะว่าอย่างที่บอกเริ่มเกมมาเนี่ยมันจะปล่อยตัวแบบพรึบทีเดียวนะครับ10ตัวเนี่ยหนืดทันทีนะหนืดเห็นผลทันทีนะครับยิ่งถ้าเกิดเขาปล่อยตัวมาแล้วฝั่งเราตายด้วยนะครับเขาก็จะปล่อยตัวมาถมอีกเรื่อยๆเรื่อยๆนะมันก็จะแก้ทางแบบ แก้ไม่ได้ผมใช้คำว่าแก้ไม่ได้นะวิธีการแก้อย่างเดียวคือตอนเขาปล่อยตัวมาเซตแรกนะครับเราต้องไม่ตายแล้วก็ต้องฆ่าเขาให้ตายนะครับเราต้องทำแบบนี้ให้ได้เรื่อยๆนะมันถึงจะหยุดยั้งได้นะไม่งั้นก็เละเลยทีเดียวนะเอาวันนี้ก็มาแนะนำ combo ทางนี้ก่อนแล้วกันนะเนื่องจากว่า Ranger ใช้งานได้ดี นี่ครับดีทุกตัวนะครับ7ตัวที่นำมาทดสอบนะครับโอเควันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะหวังว่าจะเป็นแรงบันดาลใจเล็กๆนะครับให้กับน้องๆเนี่ยค่อยๆปั้นทีมกันไปนะทีละเล็กทีละน้อยครับ ปั้นให้แบบโหดสุดยอดแล้วก็เล่นกันไปด้วยกันนานๆนะครับอัพเล่นด้วยกันไปให้สุดปีเลยนะเอาวันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ